อย่าไปรีวิวธรรมดาคุณต้องรีวิวแบบเราเชิญเจ้าแม่มดดำมาเข้าทรง
ครับ แล้วเขาก็ด่าผมอีกหน้า คุณผู้ชมมาจะเชื่อหรือไม่เอาว่าวันนี้ซื้อโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ดูดูดู
ยั่วๆนะคุณอีเปียคะไม่ได้คำหยาบนะเธอชื่อนี้จริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะชื่ออีเปียค่ะ
อ่ะแล้วเวลาคนโมโหเขามีเรียกอีอย่างอื่นไหม ผมเนี่ยคนชำนาญเรื่องกะหรี่เลยเดี๋ยวจะชิมให้เลยนะ
เดี๋ยว
ผงกะหรี่ผงกะหรี่ ของญี่ปุ่นป่ะผงกะหรี่อ่ะใช่ป่ะ
ไม่ของไทยนี่แหละครับ
อ๋อโทษครับ
ลอดช่องหยินหยางไหนจ้าลอดช่อง
ทำไมต้องหยิงหยางอ่ะ
ก็จะมีสีขาวอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีใบเตยอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
เห็นไหมดูก็รู้เลยอีโง่
เลิศคุณแม่
เลิศเลิศ เลิศมึงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ กูแดกของมึงจะเบาหวานขึ้นแล้วเนี่ย เลิศคุณแม่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊คิม
ชิมช่วยชาติ โยโยโย
เป็นรายการที่แม่แล้วก็แจ็คนะคะจะมาชิมอาหารเพื่อช่วยเหลือร้านอาหารต่างๆที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้นะคะ
และเรานะครับจะช่วยเปิดวาร์ปพิกัดร้านที่ทุกคนเนี่ยเห็นเรากินกันนะฮะร้านไหนอร่อยคุณก็ไปสั่งตามเราได้
ร้านที่เรากินในรายการนะคะเป็นร้านอาหารที่ส่งมาในเพจเจ๊คิ้มกินรอบวงที่เราได้ประกาศไปแล้วนะคะถ้าอยากรู้ว่าส่งข้อมูลส่งอาหารมาให้เราช่วยชิมได้ยังไงนะคะไปกดติดตามเพจเจ๊คิ้มกินรอบวงและดูรายละเอียดได้เลยค่ะ
ต่อไปเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องกิน ข้างเหงาเหงาอะไรวะ
กินข้าว
อ๋อกินข้าวเหงาคนเดียวแล้วนะต่อไปเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องกินข้าวเหงาเหงาคนเดียวแล้ว
อ่ะ
ผมเนี่ยจะช่วยแม่มาชิม
โอ้ยมึงอ่ะไอ้นู่นก็ไม่กินไอ้นี่ก็ไม่จับไอ้นั่นก็ไม่แดกโง่
รักแม่ ผมทำได้หมดแม่
เรามาเริ่มชิมช่วยชาติกันเลยค่ะได้ข่าวว่า อี พี แรกนี้เขาจัดเต็มให้เราเลยเอามา
เดี๋ยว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  ขายของก่อน ลูกค้ายังไม่เข้าแต่นี่เอาเสื้อแม่มาขาย นี่ครับ คุณสามารถปูไว้บนโต๊ะนะครับแล้วก็เล่นไพ่ได้นะครับผม มีวิกกับแว่นด้วยแว่นแม่ผมเนี่ยคือดีตรงที่ว่าเป็นของปลอมเขาไม่ใส่ของแท้ นี่นะฮะ มีวิกด้วยนี่ถ้าคุณเบื่อแจ็คแฟนฉันปุ๊บเดี๋ยวแม่แจ็คมาแทน คนใส่วิกเหมือนแม่ตัวเอง แม่รายการเราเนี่ยนอกจากชิมอาหารแล้วเนี่ยเราก็สามารถขายของได้ถูกไหม
ขายได้เราขายสักกระเบือยันเรือรบจริงๆนะ
เหรอ
จริง
ทุกอย่างเลยอะ
เราขายทุกอย่างในเจ๊คิ้มกินรอบวงอาหารหมาก็ขายแล้ว
แม่กินอาหารหมาแล้ว
จะกินแล้วจะกินแล้วถ้าลูกค้าให้กินกินแล้ว
เอางี้ดีกว่าแม่วันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
เอามาดิเปิดไปเลยจัดให้เต็มเต็ม
เออเอามา โอ้โห
โอ้โหเกินหน้าเกินตาเป็นไรมากไหมวันนี้
แม่แม่หล่อเท่นี่แม่ดูดิ
แกคิดว่าแกมีคนเดียวเหรอนี่
ไว้
เป็นผู้หญิงก็ใส่ได้นาฬิกา G-Shock Hidden Code Series นาฬิกาคอลเลกชันใหม่จาก G-Shock นะจ๊ะมีให้เลือกทั้งหมดสามรุ่นนะจ๊ะสีสันถูกใจมากเลยมีทั้งสีส้มสีเขียวสีขาวสีเทาผู้ชายใส่ก็เท่ผู้หญิงใส่ก็สวยนะจ๊ะ อีแจ็ค
อะไร เอา
ทำอะไรเดี๋ยวของเขาพัง
เธอ G-Shock เนี่ยเขาเนี่ยทนมากๆ กันน้ำได้ลึกถึงสองร้อยเมตรสายเขาเนี่ยนะเป็นสายเรซินน้ำหนักเบา
เป็นอะไร อืม
เวลาโดนน้ำเนี่ยไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย
อะไรที่ไม่มีกลิ่นเหม็นนะเวลาโดนน้ำอะ ซื้อได้ที่ไหน
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
ขึ้นให้อะไรแบบงานสิ
อ๋ออ่านเองเหรอ โอ้โห ยาวซะด้วยไปซื้อนาฬิกา G-Shock นะครับคอลเลกชัน เฮเบอร์คอง
Hidden Code Series
G-Shock เนี่ยเอ่อคอนคอนเซ็ปต์ซอง
G-Shock Casio Shop
เออ G-Shock Casio Shop และ Center
และอะไร และ เคาน์เตอร์ Casio
อ่ะมึงไปห้างแล้วมึงถามเขาอะนะช่องทางในการออนไลน์ Facebook ก็ซื้อได้ที่ดีเลย Casio Water
Casio Watches Thailand หรือ ไลน์ แอดอะไรจ๊ะ
at Casio Watch Oh my god
จัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะจะบอกว่า
ดีตรงนี้แหละ
G-Shock รุ่น Hidden Code Series นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ฮิตแล้วก็ขายดีที่สุดของ G-Shock ตอนนี้ต้องรีบไปซื้อกันเลย เดี๋ยวจะตกเทรนด์
ใช่ จริงไหมเนี่ยเอาดิขอลูกค้า
มึงเรียกชื่อให้ถูกก่อน
โอ้ย
ฮิตอะไร ฮิตอะไร ฮิตอะไร
Hidden Code Series อ่า
อ่าเจ้าแรกของเรานะคะ เป็นร้านยำจากร้านยำอีเปียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีเปีย
สวัสดีค่ะ
ไปเรียกว่าอีเปียอะไรคุณอะไรคะ
ชื่อร้าน ชื่อ
อีเปียค่ะชื่ออีเปียค่ะ
นั่น นั่นถูกแล้ว
ชื่ออีเปียเลย เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็หนักหนาสาหัสอยู่นะคะโควิดแต่ว่าพวกเราก็สู้ค่ะ
นี่คือหนึ่งในร้านยำที่ขึ้นชื่อในบ้านเรานะ
ใช่ครับคุณอีเปียครับคุณอีเปียทีมงานส่งเลขบัญชีไปให้ยังครับ
ร้านยำอีเปีย
คือชิมช่วยชาติก็ต้องจ่ายเงินนะ ไม่ใช่มาใช้ช่วยชิมมันไม่มีนะคะลูกเขาโอนเงินค่ะลูก เมนูเด็ดอ๋อโอนอ๋อโอน
เมนูเด็ดของเราจะเป็นยำกระพงฟูค่ะกุ้งแก้วแก้วดองนะคะมียำหมูยอไข่แดงค่ะแล้วก็พิเศษที่ว่าเราทำน้ำยำเนี่ยเป็นสูตรอีเปียจะเป็นปลาร้ากับกะปิซึ่งเราทำเองนะคะก็จะแบบนัวมากค่ะและอีกยำที่ขายดีมากๆคือคอหมูข้าวคั่วค่ะเป็นน้ำยำข้าวคั่ว inspire มาจากลาบน้ำตกทางภาคอีสานนะคะอันนี้จะแบบว่ากลมกล่อมพี่กิมกลืนน้ำลายนะคะเมื่อกี้เห็นกลืนน้ำลาย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะยั่วๆนะเนี่ยยั่วๆนะเนี่ย
คือน้ำลายเลยอีอีนี่เขาก็ลาดใหญ่เลยดูดิ ดูดูดู
ยั่วๆนะคุณอีเปียคะไม่ได้คำหยาบนะเธอชื่อนี้จริงถูกไหมคะ
ใช่ค่ะชื่ออีเปียค่ะ
อ่ะแล้วเวลาคนโมโหเขามีเรียกอีอย่างอื่นไหม หยอกเล่นนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืม
อืมอร่อย ฉันขอไอ้นี่นิดนึงนี่นี่นี่เอาเส้นใส่
เอาแม่ก่อนเออเออเออเลิศ
เอาเส้นใส่นิดนึง
ได้แม่
นี่เอาน้ำนี้ใส่ ชุ่มๆนะชุ่มๆ
อืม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 
อุ้ยอยากทานด้วยเลยค่ะเนี่ย
อืม
โอ
อยากทาน้ไหมคะ เจ้าของร้านอ่ะแซ่บกว่าน้ำยำหรือเปล่าเต้นโชว์หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวไปใส่เพลงให้ค่ะ
อุ้ยนี่ดูดู ว้า
อืม
อืม
แม่ดูดเก่งใช่ย่อย แต่หน้านัดไปห้องจังเลย
นี่นึ่งอีกแล้วไอ้นี่
หยอกหยอกครับแม่
แต่ว่าน้ำน้ำยำเขาจะออกหวานนิดนึงนะฮะ
ครับคุณแม่
ใช่ค่ะใช่
ครับคุณแม่
อืม
อืม
กุ้งแก้วเด้งมากเลยใช่ไหมคะ
เด้งมากมันมีความหนุบหนุบ
ไหนกุ้งเด้งเด้งมากแค่ไหนนี่
นุ่มมาก
เป็นไงคะ
โอ้โห
อืมกรุบหนุบมากเลยอ่ะ
เป็นไงครับคุณแม่ เนาะ
หนวด
เป็นไงแม่หนวดใหญ่มากนะแม่เนาะ
หนวดปลาหมึกนี้จิ้มลงไปในนี้นะ
อืม
โอ้น้ำนี่ดูสิเขาบอกว่าใส่ทั้งกะปิใส่ทั้งปลาร้าสักที
โอ้โห
เรามีน้ำยำให้เลือกหลายแบบนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าก็มีน้ำยำแบบไม่ปลาร้าก็มีนะคะมีหลาย
อืม อันนี้อร่อย
อืมแซ่บมากอร่อยมากเลยแต่ถ้าร้านเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปชิมนะครับ อ๋อเปิดอยู่เหรอ
ร้านยำอีเปียเนี้ยมีสองสาขานะคะสาขารัชดาสาขาสามย่าน
ครับ
สั่ง Delivery ได้เลยนะคะสั่งผ่าน Facebook อีเปียนะคะหรือ ไลน์ แอด อีเปียยำรัชดาหรือ ไลน์ แอดนะคะอีเปียยำสามย่านและแอปพลิเคชัน Food Delivery ทั่วไปเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
นี่ขอบคุณนะครับอีเปียยำ
มากนะคะ
ร้านที่สองนี้นะคะคือร้านเจ๊นา คิทเช่นนะคะเจ้าประจำของแม่เลยนะจ๊ะเป็นร้านอาหารที่เน้นอาหารทะเลเป็นหลักนะจ๊ะตั้งอยู่ชั้นสองของตลาดสามย่านนี่เองนะคะหมีสวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีครับพี่หมี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณแม่เขาบอกว่าชอบร้านพี่หมีมากเขาไปกินบ่อยไหมครับ
อ๋อประจำเลยครับ
เขาจ่ายเงินเลยหรือติดก่อน ฮะเอาดีๆจ่ายเลยนะจ่ายเลยนะ
จ่ายครับจ่ายครับจ่ายเต็มด้วยลดให้ไม่เอาด้วยนี่
โอ้โห
ไม่เอาไม่เอาเพราะว่าคือเขาหาแต่ของดีๆให้เรากิน
เออ
เมนูที่ดังๆของร้านนี่คืออะไร
ข้าวผัดปูครับผม
ข้าวผัดปูนี่ใช่ไหม
ที่อันนั้นที่ส่งไปจะเป็นข้าวผัดปูล้นกล่อง
เออปูแน่นมากอะโรยมานะฮะ
คุณนี่มันกำลังล้นเกาะมันล้นล้นเกาะตรงไหนโอ้ยดูดิ
ปูเยอะกว่าข้าวอันนั้น
นี่ใส่พริกน้ำปลาไปนิดนึงชิมนิดนึง
ข้าวผัดนี่ต้องอยู่ที่พริกน้ำปลาด้วยนะ
อืม อร่อยอ่ะข้าวข้าวเปล่าๆอร่อยเลยอ่ะ โคตรโดนอ่ะ
อร่อยว่ะ
มาคำนี้ให้คนที่บ้านกินอ่ะกินเลยคนที่บ้านกิน
อืม นี่ข้าวผัดปูหรือปูผัดข้าวเนี่ย
อืม
<laughs> ปูเยอะกว่าข้าวจริงนะพี่หมี
สุดมาก
ใช่ใช่ใช่
นี่คือกันเชียงปู
ครับ
อ๋ออันนั้นใส่กับไอ้เนี่ยครับปูผงกะหรี่
อ๋อต้องใส่ลงไปในนี้
อ๋อเหรอ
นี่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้คลุกไปทีเดียวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเละ
เล็ดเล็ด อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมันจะเละแต่ว่าน้ำน้ำผงกะหรี่ของเขาอะ
อ๋อต้องแยกเหรอครับ ฮะ
มันสุดสุดจริงๆนะ
ผมเนี่ยคนชำนาญเรื่องกะหรี่เลยเดี๋ยวจะชิมให้เลยนะ
เดี๋ยว
<laughs> ผงกะหรี่ผงกะหรี่
แค่เอาเอาน้ำของเขาอะมานะแล้วมาคลุกกับอะไรก็อร่อยหมดอะอือ
ครับคุณแม่ของญี่ปุ่นป่ะผงกะหรี่อ่ะใช่ป่ะ
ไม่ของไทยนี่แหละครับ
อ๋อโทษครับ โคตรดีอ่ะ
นี่ปลาเก๋าทอดสามรส
อ่ะเป็นไง
เดี๋ยวทำให้
ครับผม
ใครใครตัดชุดให้กูเนี่ยใคร
ผมมีไกลนะแม่ตัดแขนก่อนนะ
คือโอ้โหดูซอสเขาเข้มข้นไหมดูดิ
ชิมนะฮะนี่นะฮะ
นี่นะชิมเลยชิมเลย
นี่นะฮะ
เป็นไง เป็นไงโอ้โหมูมามมูมาม สดมากอ่ะ
นี่ขอกินหางนะครับ <laughs>
อือหือ โอ้ยอร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
หมึกคั่วไข่เค็มนะครับปลาหมึกขอชิมคุณแม่
เออชิมดูเด็ อืม
อือหือ ลูกค้ากดไหลย้อนต้องเข้าแล้ว
ตายแล้วอร่อยทุกอย่างเลย
ตายแล้วจริง
อ่าขอบคุณมากนะคะขอให้ขายดีๆนะคะใครอยากกินก็ตามไปนะคะสั่งได้ที่เจ๊นา คิทเช่นนะคะชั้นสองตลาดสามย่านนะจ๊ะสั่งผ่าน ไลน์ Official นะคะ at เจนา underscore kitchen หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หรือ Food Delivery ทั่วไปได้เลยค่ะ
นี่นะครับผมร้านต่อไปนะครับคุณผู้ชมเป็นไม่เอาไม่เอาโทษทีคุณผู้ชมพูดเป็นรายการทีวีไปอ่ะร้านต่อไปเป็น Monkey Smile Juice มาล้างปากหน่อยดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เราทานของคาวไปสองร้านแล้วเขาบอกว่าเป็นน้ำผลไม้สูตรคุณพ่อเขา
ค่ะ
เดี๋ยวคุยกับเจ้าของร้านก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแจ็คสวัสดีค่ะแม่
ชื่อคุณอะไรครับ
ค่ะ
นะคะก็วันนี้ยินดีมากเลยที่อยากให้ให้ทั้งสองคนได้ชิมนะคะ
ยังไม่ได้ถามเลยถามชื่ออะไรพี่
โบค่ะ
ฮะชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
โบค่ะโบ
โบ
โบ
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกอยากส่งน้ำผลไม้ให้เราชิม
ค่ะเพราะว่าก็เป็นสูตรที่เราทำเพื่อสุขภาพอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
แล้วช่วงเนี้ยโควิดด้วยเราก็เลยอยากให้น้องแจ็คแล้วก็พี่คิมลองชิมดู
อ่า
ค่ะทำมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณยี่สิบปีแล้วนะคะ
ฮะ
โอ้ นี่ตั้งมาตั้งแต่ยี่สิบปียังขายไม่ได้หรือว่าอะไรนะ
ไม่
มีทั้งหมดกี่รสคะ
มีทั้งหมดเจ็ดรสชาตินะคะหลักๆแล้วก็ใช้เสาวรสเป็นตัวทำก็คือจะเป็นเสาวรสผสมแครอทเสาวรสผสมบีทรูทเสาวรสผสมฟักข้าวค่ะ
อืมอืม
คือมันจะตั้งต้นจากน้ำเสาวรสก่อนเสาวรสล้วนใช่ไหมคะเสาวรสบีทรูท
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะเสาวรสฟักข้าวเสาวรสแครอทเสาวรสอะโวคาโดน้ำข้าวโพดน้ำผึ้งผสมเมล็ดเจีย
อืม นี่ไงที่หนูกำลังชิมนี่เลยนะครับ
เจียอ่า ไหนเราอยากได้เราอยากได้
โอ้โหน้ำมะนาวผสม เม็ดเจียนี่ดีมากๆสดชื่นมากครับ
ไหนเสาวรสล้วนๆคนไหน
นี่ครับคุณแม่มันจะเขียนข้างหลังครับนี่ครับ
สีเหลืองค่ะ
สี
อ่าสีเหลืองที่น้องแจ็คถือค่ะ
นี่ครับ นี่ครับนี่
มึงครับมึงจะเน้นได้ไหมเน้นให้ไว้กูใส่ตายาวเลยไงฮะอีแจ็ค
จะยื่นให้ใกล้ๆไงเออเนี่ย
จะทิ่มตาอยู่แล้ว
พอร้านผู้หญิงไม่เต็มที่แต่พอผู้ชายแล้วพอแหม ขายขวดเท่าไหร่เธอ
อ่าสามสิบเก้าบาทค่ะ
โอ
อืม้ มีคนจะรับไปขายนี่ก็สั่งได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะขายส่งด้วยค่ะแล้วก็รับจ้างผลิตด้วยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สั่งแบบออนไลน์ได้เลยนะคะที่แอปพลิเคชัน Food Delivery ทั่วไปนะคะหรือเข้าไปสั่งตรงกับร้านที่ ไลน์ แอด Facebook หรือไอจีของ
มังกี้สมัย
Monkey Smile Juice นะคะ โอ้โห
เออเออว่าไงเนี่ยอ่ะคุยอะไรคุยกับมดดำไหม แดกทั้งโรงงานก็ไม่หายมดดำอะ
แม่มียาแก้ไอตราเสือดาวนะคะ
โอ้โหตั้งแต่เด็กแล้วชอบมากตราเสือดาวเนี่ย
เอาไปลองดูอ่ะ
มันดียังไงแม่ตัวนี้เนี่ย
ยาแก้ไอตราเสือดาวเขาอยู่คู่กับคนไทยมานานมากอันนี้เป็นสูตรใหม่ด้วยนะยาแก้ไอตราเสือดาวสูตรน้ำผึ้งมะนาวนะจ๊ะจะช่วยบรรเทาอา เขาจิบมึงกินให้อิ่มหรือไง ยาแก้ไอตราเสือดาวสูตรน้ำผึ้งผสมมะนาวนะคะจะช่วยบรรเทาอาการไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอนะคะมีส่วนผสมจากสมุนไพรแท้ๆไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
โอ้ยคุณผู้ชม
<laughs>
ดีจริงๆเลยอ่ะ <laughs> ทุกวันนี้เราใส่แมสมันยิ่งตะเบงทำให้เสียงเราเนี่ยเปล่งออกมามันทำให้เราไม่โอเค
ใช่ใช่ โอ้ยขายของเก่ง
ขายของเก่งนี่นี่ได้มดดำมา
ซื้อติดบ้านไว้นะคะเพราะว่าแค่ระคายคอหรือรู้สึกไม่สบายคอก็จิบได้เลยไม่ไอก็จิบได้เพื่อให้ชุ่มคอเส้นเสียงจะได้ไม่พังเร็วนะจ๊ะหาซื้อยาแก้ไอตราเสือดาวได้เลยนะคะที่ร้านขายยาฟาซิโนทั่วประเทศค่ะร้านเพียวในบิ๊กซีโลตัสฟาร์มาซีนะคะ
ถูกต้อง อ่า
แล้วก็ช่องทางออนไลน์ Shopee Leo Medical Official ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะจ๊ะเธอ
ยังไงคุณแม่
ซื้อหกขวดสองร้อยสิบบาทตกขวดละสามสิบห้าบาทปกติสี่สิบห้าบาทแน่คุณ
อืม โอ้โห ไม่แพง
เฉพาะใน Shopee เท่านั้นนะคะรีบไปซื้อกันเลยอ่ะหยุดไอไปกินต่อปะ
อืม ได้เลยแม่เดี๋ยวเราไปกินกันต่อครับนี่โยนโยนให้เลย
มากินกันต่อนะจ๊ะเมนูนี้มาจากร้านชุงมันชิคเก้นค่ะเป็นร้านไก่ทอดเกาหลีนะคะ 안녕하세요
สวัสดีครับ สวัสดี
อ้าว
เอาเขาพูดไทยได้แม่
ครับ
ชื่อคุณอะไรครับพี่
ชื่อเกณฑ์ครับ ชื่อเกณฑ์ครับ
เกณฑ์ในร้านมีเมนูกี่เมนู
ตอนนี้มีประมาณยี่สิบเมนูครับพี่คิม
โอ้โห
โอ้ นี่เฉพาะไก่ไก่นี่มีกี่แบบ
ไก่นี่น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งได้ครับประมาณสิบเมนูครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกของทานเล่นซุปกิมจิเป็นไฟรายอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ชั้นหนึ่งเมเจอร์ปิ่นเกล้าครับพี่คิม
ไก่ที่ว่ามีไก่รสชาติอะไรบ้างครับคุณพี่
ก็จะเป็นตัว
ตัว
Snow Onion Snow Onion เนี่ยมันจะราดด้วยเป็นเหมือนครีมสีขาวข้างบนนะครับ ตัวนี้เป็น signature ของร้าน
ไหนวะ ใช่ไหมคะอันนี้คือครีมที่เราจะราดไหม
ใช่ใช่ครับอันนี้ราดบนไก่ได้เลยครับ
คือ
แล้วก็กินอย่างนี้เหรอครับเขาเรียกว่าอะไรนะฮะขออีกที
Snow Onion
Snow Onion ใช่
โหต้องออกเสียงให้ดีเลยสโนอน
คุณจะออกเสียงว่าอะไร
สโนอน
<laughs> ดู ดูซอสเขาจะ
อือหืออร่อย
เดี๋ยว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 
ตัวซอสเหมือนมีมะนาวหน่อยๆป่ะครับ
ใช่ใช่จะออกเปรี้ยวนิดๆครับ
อือหือ
อืมอืม
ออกเปรี้ยวนิดหน่อย
แล้วอีกอันนึงอ่ะมันเป็นอะไรนะ
จะมีตัวไก่ที่เป็นสีแดงครับตรงนั้นจะเรียกว่าโกชูจังซิคุดักครับ
อ๋อที่แม่ชอบเผ็ด
อ๋อที่เผ็ดๆอ่ะนี่คือเผ็ดที่สุดในร้านใช่ไหม
เผ็ดสุดครับตัวนี้เผ็ดสุด
เดี๋ยวนะมึงตาลอยนะมึงจะตาลอยไหมอีแจ็ค อืม มันหอมพุ่งก็ไปอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้อร่อยเผ็ดแบบกลางๆ
ครับ
แต่ตอนนี้ กูว่าเผ็ดแล้วล่ะ
อันนี้แม่หม่อมน้อยไปหน่อยผมไม่เผ็ด
อ่ะมึงกินเยอะๆดิหาว่าหม่อมน้อยมึงอะแดกกูว่าเข้าไปดิ
<laughs> นี่อันนึงอะไร
อีกอันนึงอีกอันนึง
ไก่อีกอันนึงจะเป็นซอยซอสครับซอยซอสพริกคุดักตัวนี้จะออกหวานๆหน่อยครับ
แปลว่า ชื่อมันหอมเนาะ
หอมมาก
อืมอันนี้อร่อย
ซุปกิมจิหน่อยคุณซุปกิมจิ
ซุปกิมจิจะม
โหข้นมากอ่ะ
ี เต้าหู้แล้วก็จะมีหมูสามชั้นครับอันนี้จะเป็นสูตรจากเกาหลีเลยนะครับ
นี่นี่
จับใส่ช้อนให้หน่อยดิ
ได้ครับคุณแม่โทษนะครับ
เอาผักมาดิ
อ๋อ
อีแจ็คมึงปล่อยไป มึงนี่ เขาให้ชิ้นใหญ่มากคือเราทำกิมจิเองถูกไหมคะ
โอ้โห
ใช่ครับ
อ่ะผมบอกเลยนะฮะว่าบรรยากาศแบบว่ากินไปดูซีรีส์เกาหลีไปนะ
โหเข้มข้นมาก
สามารถไปสั่งได้นะครับอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้นหนึ่งนะครับผมหรือสั่งออนไลน์ทางไลน์แอดนะครับผม ภาษาอังกฤษอีกแล้ว
มึงพูดดิ
ชุงแมน
ชุงมันชุงแมนมาดิชุงมัน
<laughs> ชุงมันเดี๋ยวปิ่นเกล้านะครับผม
โอ้อันนี้อร่อยมากไอซุปกิมจิเนี่ยนะแนะนำให้ไปใส่มาม่าเกาหลี
ชุงมันเดี๋ยว เออแล้วสดนะ
สาวกินตอนตีสองแล้วดูซีรีส์
อืม
อ้าว
เฮ้ย
โคตรอินเลย
เด็ดๆทั้งนั้นวันหลังส่งไก่มาส่งยากดไหลย้อนให้กูด้วย แดกจนตาลอยนะ ชุงมันคิทเช่นนะครับผมเออชิคเก้นนะครับ
ร้านต่อมานะคะเขายกหม้อชาบูมาให้เราเลยนะคะเป็นชาบูของร้านชาบูบ้านจันทร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อทีครับเจ้าของร้านเทอร์โบบ้านจันทร์ครับ
ชาบูบ้านจันทร์นี่มีนานยัง
เอ่อเข้าปีที่เจ็ดแล้วครับ
โอ้โหปีที่เจ็ดแล้วที่ร้านเนี่ยชาบูมีน้ำกี่กี่รสนะครับ
โอ้เข้าปีที่เจ็ดแล้วอะ
มีสองแบบครับมีน้ำซุปดำครับเป็นน้ำซุปปลาครับแล้วก็เป็นน้ำซุปใสจะเป็นน้ำซุปผักครับ
หัวละเท่าไหร่หัวละเท่าไหร่
อะไรนะ
สามร้อยยี่สิบเก้าบาทครับรวมเครื่องดื่มของหวานเราจะมีบริการเอ่อให้ทำแพนเค้กเองทำน้ำแข็งใสเองมีไอศกรีมให้ตักเอง
อันนี้น้ำจิ้มมีสามแบบใช่ไหมจ๊ะ
ครับผมมีน้ำจิ้มงาครับสีดำจะเป็นน้ำจิ้มพอนสึครับผมแล้วก็อีกอันจะเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้สูตรของทางร้านครับผม
อ่า มาเลยไหม
อ่ะลุยเลยนะครับคุณแม่
จัดไปแล้วสูตรพวกนี้ไปเอามาจากไหนคะ
จริงๆก็คือเรียนด้วยครับเหมือนว่าให้นักพัฒนาอาหารมาช่วยสอนนะฮะตอนทำ
อ๋อ
อืมอืม
ตอนแรก
ฮะ
เพราะตอนแรกจริงๆอยากซื้อแฟรนไชส์บางร้านแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ซื้อเขาเพราะเขาไม่ขายเรา
อืม
ชุดนี้ชุดราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นชุดชุด Family ครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
หกเก้าเก้า
ชุดหมูจะเป็นสามเก้าเก้าครับชุดเนื้อสี่เก้าเก้าแล้ว Family จะได้ทั้งหมูและเนื้อก็จะเป็นหกเก้าเก้าครับ
อืม
เราเป็นพิธีกรรายการอาหารเนี่ยเราต้องกินนะเนื้อเราก็ต้องกินนะ
ได้ครับขอโทษนะครับเจ้าแม่กวนอิม
มีอยู่อันนึงมันไปชิมอาหารเขาด่าด่าว่า
คนพิมพ์ด่าบอกว่าพิธีกรไม่แดกเนื้ออ้าว วันหลังก็จะส่งเนื้อมานะ อุ้ยวางไปเลย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะเหมือนจะไม่เยอะนะแต่รับรองได้สี่คนท้องแตกแน่
ว้าว
มากินกันสี่คนอ่ะอือหือตายแล้วปวดหลังไหมปวดหลังยังอ่าแสดงว่าเริ่มอิ่มแล้ว ไหนดูหมูสิ
อันนี้สามชั้นมั้งฮะ
เฮ้ยหน้าตาดี
สามชนิดมีสามชั้นสันคอแล้วก็สันนอกครับ
โอ้มีสามชนิด เขาดีงามเนาะชาบูเขาดีจริงๆอ่ะสั่งกินได้ที่ Delivery ของร้านชาบูบ้านจันทร์ผ่าน ไลน์ แมน นะคะมากินที่บ้านได้เลยนะคะหรือเข้าไปกินที่ร้านที่เตาปูนจ้ะหมูนี่ดีดี
ครับวันนี้รายการเราต้องลาไปก่อนนะครับผมวันนี้กับ อี พี ของเราพอแล้วครับเนื้อพุทธน่าจะพอแล้วล่ะฝากคนตัดต่อตัดให้ดีหน่อยนะครับขยันแดกเหลือเกิน <laughs> ฮะซีฟู้ดหมูกูยังอยู่ตรงคออยู่เลยพี่กบ มาแดกแทนกูเดี๋ยวกูถ่ายเอง <laughs> โอ้โห
อ่ะคุณคุณอย่าไปรีวิวธรรมดาคุณต้องรีวิวแบบเราเชิญเจ้าแม่มดดำมาเข้าทรง
ครับ แล้วเขาก็ด่าผมอีกหน้า คุณผู้ชมมาจะเชื่อหรือไม่เอาเอาวันนี้ซื้อโปรหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เอาสวัสดีคุณพี่เขาก่อนเจ้าของร้านแม่ไม่ต้องเป็นมดดำสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิกกี้ค่ะคุณแม่
มิกกี้มิกกี้คือละเจ้าของร้าน
มิกกี้
เฮงปังปั๊วค่ะ
เฮงปังปั๊วเปิดมากี่ปีแล้ว
กำลังจะปีหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
อ่าวันนี้มีเมนูบะหมี่หวานฮองเฮาอ่ะเนี่ย
นี่บะหมี่บะหมี่หวานฮองเฮานะครับผมแล้วก็มีเต้าทึงในน้ำบ๊วย
ทับทิมกรอบพาสเทลนะคะซาลาเปาทอดจิ้มสังขยาไข่เค็มไหนวะ
เออซาลาเปาเป็นยังไง
วิ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
นี่ นี่ กลิ่นดีเลย
มันดีมากอ่ะคุณคิมกินสิคะ
เนื้อเขา ฟูดีมากดูซิสังขยาไข่เค็ม
ดูนะฮะ ซาลาเปาไม่ร้อน
อ่ะแจ็คแจ็ค
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะแซวแม่เลยว่าซาลาเปาไม่ร้อนแม่จะพูดยังไงให้อร่อยห้าสี่สามสอง
อือหือมันยังนุ่มอยู่เลยนี่ขนาดมันเย็นแล้วนะ
เก่งเราเก่ง
มันกรอบนอกนุ่มในกูไม่ได้ไอ้แจ็คจริง
เราเก่งเราเก่ง
จะบอกคุณผู้ชมทางบ้านนะคะว่าเจ๊คิ้มชิมช่วยชาติเนี่ยแจ็คจะมาแค่เทปนี้เทปเดียวเท่านั้นนะคะหลังจากนี้เนี่ย
ก่อนจะช่วยชาติ ก่อนจะช่วยชาติช่วยผมก่อน เต็มท้องกูหมดแล้วเนี่ย
อันนี้อร่อยมากเลยซาลาเปาทอดอันนี้ highly recommend ซาลาเปา
นี่ อ่า
ลอดช่องหยินหยางไหนจ้าลอดช่องหยิน
ทำไมต้องหยิงหยางอ่ะ
ก็จะมีสีขาวอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีใบเตยอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมดูก็รู้เลยอีโง่
ชอบชอบชอบ ชอบ แต่พูดตรงเจ๊คิ้มชิมช่วยชาติเนี่ยเธอช่วยออกค่าโรงพยาบาลให้ฉันไหม ฮะถ้ากูเป็นเบาหวานมาเนี่ยยังไง เนี่ยกินไปห้าหกถ้วยเนี่ย เทปต่อไป
หายใจไม่ทันแล้วเอาเอาไหวไหมมึงไหวไหม
เดี๋ยวไปถือ cue card ให้อีออมมึงมานั่งแดกแทนกูเดี๋ยวกูจะดูเอาค่าตัวกูไปเลยมึงแดกให้ครบเจ็ดล้าน เดี๋ยวกูจะนั่งดู เดี๋ยวกูเองเอากูมาบอกมาเดี๋ยวแจ็คมากินกับแม่กับเขา มึงมาแดกหกล้าน เดี๋ยวกูถือ cue card เอง ไอ้เปิดรายการมาฆ่ากูแล้วนะ ร้านมึงเนี่ย
อร่อยมากเลยเวลาไปซื้อยังไงคะเราไปสั่งซื้อได้ยังไง
เออ
ซื้อใช่ไหมคะก็สามารถมาที่หน้าร้านได้ทุกสาขานะคะถ้าเป็นสาขารามยี่สิบสี่นะคะก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อืม
อู้
คะสาขาอื่นก็ตามเวลาเปิดปิดของห้างเลยค่ะ
เลิศมากอันเนี้ยกงอาม่ากินได้หลานที่บ้านกินได้กินได้ทุกทุกคนเลยกินขนมหวานแล้วอารมณ์ดีนะคะโดยเฉพาะยิ่งเราเป็นคนจีนเราจะต้องกินขนมหวานแบบจีนๆที่ร้านเฮงปังปั๊ว
เออ
เลิศคุณแม่
เลิศเลิศ เลิศมึงไม่ถามสุขภาพกูสักคำ กูแดกของมึงจะเบาหวานขึ้นแล้วเนี่ย เลิศคุณแม่
วันนี้แม่แอบมาขายของคนเดียวไม่อยากบอกอีแจ็คมันให้มันกินย่างมันไปเดี๋ยวส่วนแม่แม่จะกินไอ้นี่ของดีของแม่นะจ๊ะอาหารเสริมโซโซโนพลัสนะจ๊ะเขามีนวัตกรรมซินไบโอติกคูณสองและสารสกัดธรรมชาติที่ช่วยเรื่องการเผาผลาญและการขับของเสียออกจากร่างกายและเขามีที่ปรึกษาเรื่องโภชนาการเพื่อปรับสูตรให้ได้ผลที่ดีขึ้นด้วยนะคะตัวนี้ขวัญพิลมหลินดารานางแบบยุคแม่เลยนะคะเป็นเจ้าของนะคะใครที่เป็นสายกินแต่กลัวหุ่นพังนะคะแม่แนะนำตัวนี้เลยค่ะแต่แม่บอกก่อนนะสายแดกตัวแตกเนี่ยก็ไม่ช่วยนะกินเป็นปอบกินวันละแปดมื้อแล้วมากินโซโซโนพลัสนี่ก็ไม่ช่วยนะลูกมันต้องต่างคนต่างช่วยต้องกินให้น้อยลงกินของมีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่กันไปด้วยนะจ๊ะขายของเนี่ยไม่ได้มาอวยอย่างเดียวแม่จะบอกความจริงขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเม้นมาบอกว่าทำไมหนูไม่ผอมเลยแดกตัวแตกขนาดนี้มึงอีกนิดนึงมึงก็แดกบ้านมึงเข้าไปแล้วอย่าให้แม่ต้องขึ้นแม่เตือนแล้วนะตอนนี้ โซโซโนพลัส เขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะซื้อหนึ่งกล่องจากราคาปกติ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้ะหรือซื้อสามกล่องนะคะจากปกติ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะหายไปเกือบ ห้าพัน บาทเลยจ้าซื้อได้ที่ Facebook Sosono Thailand ไอ จี Sosono underscore Thailand และ ไลน์ at at Sosono Thailand จ้ะ จบรายการแล้วนะคะชอบเมนูร้านไหนนะคะไปสั่งตามแม่กับตามแจ็คได้เลยนะคะแจ็คก็เปิดวาร์ปให้เรียบร้อยแล้วนะคะและถ้าใครอยากส่งอาหารมาให้พวกเราชิมนะคะสามารถเข้าไปติดตามและดูรายละเอียดได้ที่เพจของเจ๊คิ้มกินรอบวงค่ะ
นี่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับตอนหน้านะฮะผมยังอยู่แน่นอนตอนหน้าไม่ต้องเอาปิงปองมา มาดูกันนะครับว่าร้านไหนเนี่ยที่เราจะเอามาชิมนะฮะกับรายการเจ๊คิ้มชิมช่วยชาตินะครับผม
ชิมช่วยชาติ
เออยังไม่ปิดเนาะต้องต้องต้อง ต้องกดติดตาม อ๋อโอเคกดติดตามกดไลค์นะครับผมกด subscribe นะครับไปและกดกระดิ่ง
Subscribe sub สวอตอะไรของมึงอะ
โอ้ยอิ่มเว้ยไปแล้วครับผมอิ่มเว้ย ยังไม่ถ่ายตอนแดกเลยปิดรายการก่อนแล้ว
อ่ะ
โคตรปลอมเลย ไอ้ ยังไม่แดกสักเมนูเลยคุณผู้ชมแม่งถ่ายปิดก่อนเลย นั่งหิวมากเลยเนี่ย
นี่รีวิวก็ต้องโชว์ให้เห็นไม่มึงก้มหน้าก้มตาแดกเอาแดกเอาอีเหี้ยก็ถังหมู
เขาบอกคนกินอิ่มจะอารมณ์ดี อันนี้กินอิ่มด่าเอาด่าเอาเลยโอ้โห ชิมช่วยชาติแต่ด่ากูชาติหมาแล้ว ตายแล้วจะไม่ให้หล่อเท่ได้ยังไงล่ะดูที่ข้อมือผมก่อน
อืม
น้ำหนักเขาเนี่ยเวลาโดนน้ำ
น้ำหนักเขาน้ำหนักเบาไม่ใช่น้ำหนักเขาบอใบไม้อ้วนขนาดนี้มึง
น้ำหนัก ขอขอไข่เนี่ยน้ำหนักเบาเวลาโดนน้ำเนี่ยไม่กลืนกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอับเออมันจบชั้นอะไรเนี่ย
ไม่
ว้ารู้แล้วว่าทำไมออโปรดิวเซอร์ของเราเอากล้องส่องไปดิโปรดิวเซอร์ของเรานะนะทำไมคุณถึงเลือกมันมาคู่กับดิฉันคนอื่นมีตั้งเยอะแยะ
ออกเป็นเส้นเส้นเพราะยัดเงินใต้โต๊ะ
แล้วเรียกเขาว่าอะไร
ตอนยังไม่เรียกงานเลยอีอ
<laughs> ได้งานแล้ว
คุณอครับ
<laughs>